ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัดคลิปก่อนส่งงานครับ ตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่อีกรุ่นนะครับ พอดีไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับมัวแต่ทำตัวนี้อยู่ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูครับ ตอนนี้เสียงพัดลมจะดังมากเลยครับ เพราะว่าเรา โมพัดลมให้อย่างดีครับ จะได้ช่วยในการระบายความร้อนได้ทันครับ พัดลมเราใช้ เทอร์โบนะครับ ข้างหลังเป็นตัว5นิ้วเลยครับ ตอนนี้ส่งหลวงตาสายโหดทางจังหวัดเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4,000 นะครับ แต่หม้อแปลงโหดมากครับ เต็มกล่องเลยครับ ขนาดทรานซิสเตอร์ก็ข้างละ 10 คู่ครับ เท่ากับท่อละ 20 คู่ครับ คาปา10,000ไมโคร100 โวลต์ 10 ลูกครับ ไดโอดเราใช้เป็นไดโอดโรงงานเลยนะครับ ตัวแพงเลยครับ ตอนนี้ขนาดกล่อง 5 นิ้วครับ ลึก 24 ตอนนี้สเปคขับ 18 ถึง 21 นิ้วนะครับ ถ้า 18 นิ้วโครงหล่อ 1,200 วัตต์นะครับ ข้างละ 3 ดอกสบายมากครับ 21 นิ้วก็ได้ข้างละ 2 ครับ บางคนบอกว่าทำไมเครื่องมันใหญ่จังทำไมขับได้แค่นี้ก็คือมันเป็น เครื่องบิดสเตอร์นะครับ full bridge นะ มันจะจำกัดดอกครับ ตัวนี้ราคา 23,000 บาทนะครับ ตัวเนี้ย ก็คือ เราอัพสเปคใหม่อัพราคาใหม่ทั้งหมดนะครับ จะให้เป็นมาตรฐานเลยครับ ปลั๊กสาย AC นะครับ เราใส่ให้อย่างดีนะครับ เส้นใหญ่นะครับ แจ็ค3ขาเลยครับ ไอ้ที่รอยขีดๆจากหม้อแปลงนะครับ เป็นจากขนส่งนะครับ พอดี ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับหม้อแปลงเป็นมือหนึ่งเลย แต่ว่ามันมีรอยขีดครับ อันนี้แจ้งลูกค้าไปแล้วลูกค้าไม่บอกไม่เป็นไรครับ ขอให้เปิดได้ครับบอก <laughs> ตอนนี้เป็นหน้า RO นะครับ จะมี โวลต์แอมป์นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็เป็น บอร์ด parallel ครับ ถ้าลมแรงมากครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ก็ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ เบอร์โทร 0617518672 ครับ ID Line SAN พิมพ์เล็กนะครับ ตามด้วยเบอร์โทร 0617518672 ก็ท่านไหนถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเผื่อมีอะไรใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ